สวัสดีค่ะ ช่องครูลี JO1 นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตถนนนะคะ พี่น้องคะถนนอำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะ ที่จะไปจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวสิกลับกล้องเข้ามาเรากวนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ในเส้นถนน 317 ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว จะเป็นเขาทาแห้งนะคะ จากนี้ไปก็จะถึงจันทบุรี 62 กิโล ไปอำเภอโป่งน้ำร้อน 20 กิโลก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูบรรยากาศเขาสอยดาวค่ะ ที่เรามองเห็นนั้นนะคะ พี่น้องเห็นยังบ่คะนั่นเป็นภูเขาค่ะ สวยงามมากนะคะ พี่น้องค่ะ ถนนเส้นทางนี้บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะ ดีมากเลยค่ะ รถ จราจรก็ไม่ติดขัดเนื่องจากว่า ถนน 317 ได้ผ่านการ ทำใหม่นะคะ เป็นถนน4เลนแล้วก็จัดระบบ โอ้โห พี่น้องเอ้ย สะดวกสบายนะคะ แต่เราก็ไม่กล้าขับเกิน 90 นะคะ เราจะขับอยู่ประมาณ 80-90 ด้วยความที่พ่อบ้านครูลีนะคะ ท่านก็อายุมากท่านก็เริ่มจะง่วงนอนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะหาวอดวอดนะคะ นี่ สวัสดีครับนะคะ ท่านก็ขับรถไปนะคะครูลีก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องชมนี่คือเขาสอยดาวนะคะ เขาสอยดาวที่เราเห็น โอ้สวยงามค่ะสวยงามโอ้โหไม่มีแสงแดดเลยค่ะ นี่เรากำลังแล่นอยู่บนถนน 317 นะคะ ที่จะไปโป่งน้ำร้อนค่ะ พี่น้องค่ะ ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ มีแต่ภูเขานะคะ มีแต่ความสวยสดงดงาม เก็บบรรยากาศการชมถนนเส้นนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สะดวกสบายกว่าเดิมนะคะ จราจรกรมทางหลวงนะคะ ตอนนี้ถนนเสร็จแล้วสวยมากค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชม 317 ค่ะพี่น้องบ่ได้บอกเลขเด้อค่ะบ่แม่นอันไข่อ่อเด้อค่ะไข่อ่อฉายวันที่ 17 กรกฎานะคะ แต่ครูลีมาวันนี้มาจันทบุรีนะคะ กะว่าจะมาเล่นน้ำทะเลซะหน่อยนะคะ ในถนนเส้น 317 ค่ะ สวยงามมาก ทำให้วิ่งได้เร็วขึ้นนะคะ เข้าเขตอำเภอโป่งน้ำร้อนแล้วค่ะ โป่งน้ำร้อนนะคะ นี่นะคะ สองข้างทางก็หวานค่ะพี่น้องค่ะ นี่สองข้างทางก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ว้าว สุดยอดนะคะ ทางขนานให้ชิดซ้ายนะคะ เราจะ ไปโอ้ มีน้ำตกมากมายให้เราท่องเที่ยว มีทะเลแสนงามให้เราได้ไปเล่นน้ำผ่อนคลาย อากาศร้อนๆนะคะพี่น้องคะบรรยากาศดีๆทิวทัศน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขานะคะ นี่แหละค่ะ จันทบุรี สุดยอดนะคะผลไม้ก็เยอะ สถานที่ท่องเที่ยวก็มากมายนะคะ ไม่ต่ำกว่าที่ เป็นข่าวอยู่ก็20กว่าที่นะคะเฉพาะในจันทบุรีนะคะ หลายๆแห่งไม่ว่าจะเป็นทะเลนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ มีโอกาสก็มาท่องเที่ยวจันทบุรีนะคะ ที่สำคัญมีผลไม้ค่ะ มีผลไม้เกือบจะทุกชนิดก็ว่าได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะตอนนี้ทุเรียนก็เริ่มออกแล้วค่ะพี่น้องทุเรียนออกแล้วออกแล้วสิได้กินทุเรียนแล้วเด้อค่ะเด้อนะคะ นั่นค่ะทุเรียนมีแล้วค่ะ ทุเรียนเดี๋ยวนี้เขากำหนดได้ออกตามฤดูกาล หรือไม่ออกตามฤดูกาลโอ้โหเก่งมากเลยชาวสวนนะคะ นี่ค่ะจัดได้ดีมากนะ นี่บรรยากาศสองข้างทาง โอ้โหถนน ดูสิคะ แล่นไม่มีติดเลยค่ะ เพราะไม่ใช่กรุงเทพนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะช่องครูลี JO1 ใครได้รับชมครูลีอัปเดตถนน317โปรดกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะระหว่างโป่งน้ำร้อนนะคะไปหา เราจะไปโป่งน้ำร้อนนะคะ แล้วเพิ่งจะต่อไปจันทบุรีนะคะ มาตามครูลีนะว่าจะมีคลิปอะไรมาลงให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ บรรยากาศงามๆนะคะโอ้สุดยอดค่ะ วงนะคะ นี่นะคะสุดยอดนะคะอีก12กิโลถึงโป่งน้ำร้อนนะคะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะคะไม่มีใบค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะ ต้นไม้ที่เพื่อนๆเห็นนี้ไม่มีใบนะคะใบหายไปไหนนะ นี่ค่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะ สวยงามนะคะ นะคะ เมื่อกี้เราเล่นมาจากเขาสอยดาวนะคะ แล้วก็ไปอำเภอบ้านโป่งเราแล่นอยู่บนถนน317กรมทางหลวงดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงถนนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สะดวกสบายนะคะ สะอาดสะอ้านมีป้ายมีแผนผังทุกอย่าง พร้อมนะคะ ถึงเทศบาลตำบลโป่งน้ำร้อนแล้วค่ะทุกคน นี่ถึงแล้วค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศสวยงาม อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดบอกซื้อถนนค่ะ สะพานลอยก็มีนะคะสำหรับที่จะมีป้ายบอกเส้นทางด้วยนะคะ มีจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมด้วยนะคะ เราก็คงไม่ไปแวะแล้วค่ะเพราะมันร้อนนะคะ โป่งน้ำร้อนนี่ค่ะตรงไปนะคะ เดี๋ยวซ้ายเป็นบ้านแหลมเส้น317นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหของขายเยอะมะยมชิดเอ่ย มันเอ่ยนะคะ สองข้างทางเลยเดี๋ยวหาที่เหมาะๆเยอะๆเดี๋ยวจะจอดโป่งน้ำร้อนฟีเวอร์ค่ะ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมค่ะ เส้นทางนี้นะคะ ไปด้วยกันเลือดสุพรรณเอ่ยพาอัปเกรด317ค่ะ สวยค่ะไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะ แหล่งท่องเที่ยว ตามธรรมชาติก็มีน้ำตกนะคะ มี สวนอนุรักษ์นะคะอนุรักษ์พันธุ์สัตว์นะคะจังหวัดจันทบุรี นะคะ เยอะเลยค่ะเยอะเลยนะคะ โอ้โหลมแรงค่ะพี่น้องค่ะลมแรง ที่เรามองเห็นเป็นเงาเงานะเป็นภูเขานะคะ เอาละค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วนะคะอีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว ก็ถึงอำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดนะคะ โอ้โหไม่ธรรมดาถนนสะดวกสบาย มีไฟนะคะมีป้ายจราจรนะคะจุดกลับรถนะคะหรืออะไรต่างๆนะคะ ทางกรมทางหลวงก็จัดได้ดีมากในถนนเส้น317นะคะ สะพานก็ทาสีใหม่นะคะสีขาว สะอาดมองแล้วสบายตานะคะ สุดยอดนะคะสวยงามค่ะสวยงาม ใครอยากมาท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี อำเภอโป่งน้ำร้อนก็เชิญนะคะ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ มีที่พักด้วยค่ะมีที่พักด้วยนะคะสเต็กเฮาส์นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ โอ้โหลมแรงมากนะคะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะ ต้องเอาน้ำเย็นนะคะ น้ำก็เย็นลมก็ดีนะคะ อาหารก็อุดมสมบูรณ์ มีชายทะเลมีแหลมสิงห์นะคะ โอ้ทะเลก็มีหลายที่นะคะ มีหลายที่ มีหาดคุ้งวิมานนะคะ โอ้เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็หาดอะไรอีกเนาะ หลายหาดนะคะที่ให้เราแหลมอ่าวนะคะมีเพราะว่าจันทบุรีก็ติดทะเลเหมือนกันเช่นเดียวกับระยองนะคะชลบุรีนะคะ ตราดนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่